ทุกท่านที่มานะครับ จะได้รับครับถูกครับ กับจะได้รับค่าเดินทางเปาฝางนะครับแม่เสลียงเป็นต้นนะครับคือเป็นสมาชิกเครือข่าย ที่ผลิตอาหารสัตว์ร่วมภูมิใจอันหนึ่งนะครับที่เราได้จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจนี้ขึ้นมา
จะปันผลปุ๊บนะครับพอโควิดเข้านะครับเศรษฐกิจบอกว่าเรื่องหญ้าเรื่องหญ้ากันปกติเรื่องอาหารที่มันเป็นส่วนของเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็ ผลไม้ต่างๆมันขึ้นทำให้เกิดวิกฤตนะครับเกิดวิกฤตกับ วิสาหกิจชุมชนและกลุ่มโควิดสอง การขาดทุนนะครับการขาดทุนกำไร ไม่ใช่ขาดทุนบ่มีกำไรนะครับขาดทุนนี่ก็คือขาดทุนกำไรของพ่อแม่พี่น้องที่เป็นลูกสมาชิกเราทั้งหมด กรรมการทั้งหมดที่อยู่ที่นี่เขาจะมารับเงิน ค่าตอบแทนเรื่องของการโบนัสต่างๆทั้งหมด ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยไม่ใช่ว่าดอกเบี้ยนะครับเงินปันผลที่เราปันพ่อแม่พี่น้องนะ ท่านลองไปคิดเลยนะครับ ปีนี้ร้อยละปีแล้วร้อยละสิบปีนี้ร้อยละสิบสองนะครับเขาก็จะพยายามตีตื้นให้มันคืนมา เหมือนเหมือนเหมือนปีก่อนๆนั้นนะครับเขาปั่นพ่อแม่พี่น้องร้อยละสิบห้าถูกป่ะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอความเห็นใจอย่างที่ผมบอกนะครับว่า วันนี้ปีนี้เขาจะมาเพิ่มหุ้นมาเพิ่มหุ้นถ้าเพิ่ม เพิ่มปุ๊บเนี่ยมันก็ไปกระทบในผลปันผลกำไรของเรานะซึ่งจริงๆแล้ว อ่ามันก็เป็นสิ่งที่สิทธิที่เราควรจะได้เพราะเราเป็น เป็นลูกสมาชิกในในแรกเริ่มที่เข้ามาด้วยกันสิบกว่าปี นะครับก็เลยก็เลย
กิจชุมชนของเรานะอยู่มาสิบห้าปีแล้วครับที่เป็น ที่ปรึกษานะครับก็ให้คำแนะนำข้อบังคับและ ในด้านกฎหมายต่างๆนะฮะให้กับกลุ่มวิสาหกิจเรานะครับ ตอนนี้ปีนี้นะครับ ผมที่กำนันเปิ้ลอู้มาทั้งหมดนะฮะก็คือเรื่องสมุนไพรกัญชานะครับ ผมก็ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการเรื่อง วิสาหกิจชุมชนของเรานะฮะสี่ตำบลนะครับ ไปจดทะเบียน นะฮะ ในหลักการของ
เราคิดว่าเรามีส่วนร่วมกับ กับวิสาหกิจแม่เฮียเพราะเราผ่านทางนี้ครับไม่ได้ผ่านโดยตรงไม่ได้ไปโดยตรง ตั้งแต่ซื้อขายกันมาปีสี่แปดราคาเดิมตั้งมาตลอดนะครับบ่มีว่าเอาอยากขายแพงขายถูก
ไม่เห็นหน่อยอ๋อครับผม หนึ่งรางวัลเอาป้องดีจัดยิบขึ้นมาหนึ่งรางวัลเอากำหงแล้วหนึ่งสองสามเอาเพียหนึ่งใบก็เอาละครับ บักไผ่บุญมันจุกไผ่จุก
สันมานอนครับ
ครับ ครับสำหรับปีนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ สมาชิกทุกท่าน ทำปลอดภัยโชคดีทุกท่านทุกคนครับขอบคุณครับ ขอแจ้งความที่อยู่ครับ